สวัสดีครับคุณผู้ชม Reaction วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ กันครับ ผมเพิ่งได้เห็นตัวอย่างวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ เมื่อช่วงเย็นวันนี้นี่เองครับ แล้วก็เลย มาทำ Reaction ดูว่า ในตัวอย่าง สองห้าสี่สี่ เนี่ยมันจะมีความเป็น โฟร์คิง หนึ่งสอง หลงเหลืออยู่มากน้อยขนาดไหน คือ มันเป็นหนังที่ผู้กำกับ โฟร์คิงทั้ง หนึ่งสอง มากำกับว่าคุณพุทธิพงษ์นาคทองครับก็ แล้วก็รวมถึงนักแสดงต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้นักแสดงจากโฟร์คิงมาเกือบทั้งชุดเลยอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่าเออในความเป็น เป็นหนังวัยหนุ่มหนังคนคุกเนี่ย กับ ความเป็นหนังโฟร์คิงสองเนี่ยที่ที่ based on มาจากเอ่อเรื่องจริงเนี่ยมันจะ มีความ น่าสนใจมากขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูมา reaction ตัวอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ เดี๋ยว เปิดตัวมาแบบโฟร์คิงเลย กระแทกกระทัน เป็นหนังเกี่ยวกับคนคุกนะ
สุภาพสีเผือก
พุทธิพงษ์นาคทอง
บ้านมึงอยู่ฝั่งธนนี่งั้นมึงก็อยู่บ้านคลองเตยแล้วกัน
ทำไมผมไม่ได้อยู่ฝั่งธนครับ
สงสัยอ่ะ มึงรู้ว่าอันนี้ใครใหญ่ กู อย่ารู้เยอะ อย่าคิดมาก อย่าสร้างปัญหา เดี๋ยวจะต่อต้านกูจำไว้ เดทสวยอ่ะ ขอได้ปะ มองเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ พอด
ช่วงนี้บ้านฝั่งธนแม่งเงียบๆเพราะวะ
อืม
พวกแม่งเต่งไงเหี้ย
ทำไมมึงช่วยกูวะ
กูไม่ได้ช่วยมึง ช่วยไอ้เหี้ยนี่
คนคุกลายสักการข่มขู่
รู้ฝรั่ง
มึงล้ำเส้นแล้วนะไอ้เหี้ย
แล้วก็คนไม่ยอมคน
สนใจล้างบางกับกูหน่อยเปล่า
เมื่อไหร่ก็ได้
นี่เมื่อไหร่ก็ได้ครับ
แล้วเจอกัน
เราไม่เคยรู้เรื่องราวในคุกไง อ่าฮะ อ่า คนส่วนใหญ่เลย โอเค ดูจบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ดูจบไปแล้วนะครับ โอเค ก็ คนส่วนใหญ่เลยนะครับ เอา เอา เอาจริงๆ พวกเราคนดูส่วนใหญ่ที่กำลังจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ คนส่วนใหญ่จะ จะไม่ ไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องราวของ ข้างในสักเท่าไหร่ ก็คือข้างใน เรือนจำในคุกในอะไรเนี่ย มันก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ ที่ก่อนก่อนดูหนังเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะเข้าใจยากกว่า โฟร์คิง เพราะโฟร์คิง โฟร์คิงเล่าเรื่องราวของเด็กช่างซึ่งมันมันมีผล กระทบโดยตรงต่อคนในสังคมอ่ะที่อยู่ในในในสังคมส่วนใหญ่เลยใน เวลาเด็กช่างตีกันปัญหาสังคมเนี่ย คือคือมันอยู่นอกรั้วของเรือนจำมันมีโอกาส ที่ที่คนข้างนอก จะได้รับรู้แล้วก็มีผลกระทบไปด้วยมันก็เลยรู้สึก ก่อนดูมันก็เลยรู้สึก มีมีอารมณ์ร่วมกับกับหนังโฟร์คิงมากกว่าอารมณ์ร่วมในในในความอยากดูอารมณ์ร่วมในความเป็นหนังเด็กช่าง การที่จะถูกพูดถึงว่า มันมีหนังแนวนี้อยู่ นะทำหนังแนวนี้ออกมา อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นประเด็นให้พูดคุยกันส่วนใน วัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ที่ที่มันมันลงลึกเข้าไปในอีกด้านหนึ่งของคน ที่เป็นวัยหนุ่ม อ่าน่าจะเป็นกลุ่มของคนวัยเดียวกันกับ อาจจะโฟคิงหรือโตกว่าหน่อยแต่ก็เป็นช่วงวัยเดียวกันที่ ที่ไม่ได้อยู่ในรั้วสถาบันไม่ได้เลือกที่จะ อาจจะเลือกหรือไม่เลือกที่จะเรียนหนังสือ อาจจะเลือกหรือไม่เลือกที่จะ ไปเดินทางไปในในในทางเด็กช่างหรือมองเห็นอนาคตของตัวเองชัดเจนมากนัก ก็คือ มาอยู่เป็น เป็นกลุ่มคนที่ ถูกมองว่าไร้อนาคตเนี่ย ก็สุดท้ายถ้าเลือกทางเดินที่ผิดมันก็จะมาอยู่ใน ใน เรือนจำแบบนี้ อ่าเท่าที่ผมดูตัวอย่าง เอาตรงๆผมผมไม่ได้ไม่ได้มีความเข้าใจในในเรื่องของของ การอยู่ในเรือนจำสักเท่าไหร่มันก็เลยไม่ ไม่ได้อินกับ กับเรื่องที่อยู่ข้างในนี้เลยไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะมันจะสนุกหรือมันจะจะน่าดู ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับคืออารมณ์มันเหมือนเอ่อ ตอนที่ตอนที่ดูเรื่องเอ่อเราได้เห็นนชนักโทษชายอะครับตอน หนังภาพยนตร์เรื่องนั้นมันก็มันก็เป็น อารมณ์หนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าไอ้นชนักโทษชายอะ ในตอนนั้นนะผมผมอยากดูมากกว่า มากกว่าอ่าวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ซะอีกเพราะว่าวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่มัน มันคงจะเป็นด้วยวัยของผมด้วยมั้งที่ที่ ที่ตอนเนี้ยผมอ่าอยู่ในช่วงวัยกลางคนแล้วอายุสี่สิบหกเนี่ยก็จะไม่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้แล้วว่าวิธีการดำเนินชีวิตการเดินเรื่องในชีวิตของเขากว่าจะมาถึงจุดที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมัน มันอ่า เขาเขาเขาเดินมายังไงเราไม่ได้อินตรงนั้น ทีนี้พอมาดูในส่วนของตัวอย่างเนี่ยก็ก็เท่าที่เห็นการทำตัวอย่างหนังออกมามันจะมีความ มีลายเซ็นของผู้กำกับคนนี้อยู่เหมือนเดิมเลยการใส่สไตล์การทำตัวอย่างออกมา character ของตัวอย่างออกมาที่ใส่ความเดือดความกระแทกกระทันเข้าไปในในใน เหมือนกับใช้หมัดหนักในในช่วงตัวอย่างแรกเลย ส่วนตัวอย่างที่สองไม่ไม่รู้ว่าจะออกแนวทางไหนอาจจะลงในรายละเอียดของ ของความดราม่าของตัวละครแต่ละตัวที่แยกออกมาให้เห็นชัดขึ้นแต่สำหรับตัวอย่างแรกเนี่ยเราเห็นเลยว่า มี การใส่ใส่ความ ความที่ ถ้าพูดตรงๆคือ มีแต่คน กลุ่มเหล่านี้แหละที่จะเข้าใจสิ่งที่เห็นอยู่ในตัวอย่างหนังซึ่งมีหลายซีนมากที่ผมไม่ไม่ ไม่เก็ตว่า ว่าเอ๊ะในในในนั้นมันมีแบบนี้จริงๆเหรอในนั้นมันมี มันมีผู้คุมที่ character แบบนี้จริงๆเหรอมันมีแหละมันมีมันมีแต่ แต่แต่แต่ acting มันขนาดนี้เลยไหมจริงๆเลยไหมแล้วคนที่อยู่ในนั้นน่ะ คือสามารถยกพวกตีกันได้โจ่งแจ้งขนาดนี้เลยหรือเปล่า ประมาณนั้นประมาณนั้นถ้าให้เทียบ ระหว่างความความน่าดูนะ คนทั่วไปเลยอะคนทั่วไปอย่างเงี้ยผมว่าคนทั่วไปไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจที่จะจะอยากรู้ ไม่ได้สนใจที่จะอยากดูภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มไม่ได้สนใจที่จะอยากรู้ว่าชีวิตในนั้นมันเป็นยังไงแต่จะก็จะมีกลุ่มคนที่เขาใช้ชีวิต อ่าชีวิตอ่าแบบเดือดๆแบบเนี้ยแบบเดือดๆเขาในแบบ character ใน ภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มเนี่ยเขาก็จะสนใจสนใจทั้งคนที่เคยเข้าและไม่เคยเข้าคนที่ไม่เคยเข้าแต่ใช้ชีวิตเดือดๆแบบเนี้ย ก็จะสนใจที่จะอยากดูว่าเออข้างในมันเป็นยังไงว่ามันเป็นแบบที่เขาเล่าจริงๆหรือเปล่าเป็นแต่ที่เพื่อนกูลูกพี่กูเล่ามาจริงๆหรือเปล่า อันเนี้ยก็ก็คือเป็นเป็นความน่าสนใจเฉพาะกลุ่มของเขาส่วนคนที่เข้าไปแล้วก็ ก็อยากก็คงเหมือนกับ รำลึกความหลังแหละว่าเออ ข้างในมันเป็นยังไงมันมันมันให้อะไรเรามันสอนอะไรเราซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งคนที่จะเข้าใจตัวอย่างเนี้ยและสนใจที่จะดูหนังเรื่องเนี้ยมันมันมันเฉพาะกลุ่มมากกว่า ผมเชื่อว่าในตัวอย่างสองน่าจะขยายกลุ่มของคนที่เขาอยากดูมากขึ้น ซึ่งซึ่ง ซึ่งในตัวอย่างสองน่าจะอธิบายหรือ ขยายความให้ให้คนที่เขาไม่ได้เข้าใจว่าหนังจะสื่ออะไรจะให้อะไรต่อคนที่เข้าไปดูต่อสังคม หรือคนนอกที่ยังไม่เข้าใจ หนังเรื่องนี้ ให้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 มีความอยากดูมากขึ้นเอาจริงๆ ถ้า โดยฝีมือของผู้กำกับกับแนวทางของโฟคิงทั้งภาคหนึ่ง สองที่ผ่านมามันทำให้คนดูหนังอย่างเราเราอ่ะ สนใจที่อยากจะดูหนัง เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะด้วยความที่เราอยากไปดู ดูหนัง จริงๆผมอยากไปดูหนังอยากไปดูฝีมือของผู้กำกับแต่ผมไม่ได้อยากเข้าไปดูเพราะผมสนใจเรื่อง เรื่องราวของกลุ่มคนที่อยู่ในนี้แต่ ถึงกระนั้น เมื่อเราได้ไปดู มันอยู่ที่หนังแล้วว่าหนังจะให้อะไรเรากลับมา ให้ความเซ็งหรือให้ความเข้าใจ อันนี้ก็รอดูกันครับเดี๋ยวตัวอย่างสองน่าจะมา ในเร็วๆนี้แหละเพราะหนังใกล้จะฉายแล้วใช่ไหมหนังฉายเดือนเอ่อเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวเห็นตัวอย่างสองก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นในตอนนี้ความรู้สึกนี้อารมณ์นี้ความรู้สึกนี้กับตัวอย่างแรกก็จะประมาณนี้แหละครับแล้วคุณคุณ ผู้ชม รู้สึกยังไงกับวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่บ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ถึงตรงนี้สุดท้ายแล้วผมกับ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีกรรมทั้งสองตนจึงต้องรับผลกรรมนั้น